FC ครับ <laughs> FC หนึ่งบดินทร์โอ้โหแม่จิ๊บซิ่งมาก ซิ่งมาก
แล้วล่อไปวะ
โอ้โห
หาแล้วล่อไปพูดนะหาแล้วล่อไปพูดนะ
โอ้โห
รอไปหุ่นนะ ไม่ต้องรอหรอก
โอ้ ตอนนี้ อากาศดีมาก
เออ
แล้วมันจะไม่มีความสุขเลยถ้าเราไม่ได้นั่งซาเล้ง
เออ
<laughs> นี่เรามีความสุขเพราะ
สวัสดีสวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีทุกคน
นี่จะบอกว่า หนึ่งบดินทร์ คิดถึงแม่จิ๊บถึงขั้นต้องนั่งเครื่องมาที่เมืองเลย <laughs> เพื่อมานั่งซาเล้งเนี่ย โอ้แม่จิ๊บพานั่งเนาะ
มาเด้อ เออมาเด้อ
โอ้โหสวัสดีครับ น่ารักทุกคนเลย โอ้โหเนี่ยครับ ใครที่ กำลังมีความทุกข์อะไรอยู่ก็ตามนะครับ อย่าทุกข์เลยนะฮะเพราะว่าความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะเก็บไว้
ใช่ ใช่
แต่เราควรจะเก็บความสุขใช่ไหมแม่จิ๊บ
ใช
แม่ดำ
่
เพราะชีวิตเราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราทำทุกวันให้มีความสุขดีกว่าเหมือนแม่จิ๊บกับแม่ดำทำนี่แหละใน
ใช่ จ้า
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยที่จะมานำเสนอทุกคนดู
จ้า
ตอนนี้ขอลงจากซาเล้งก่อนโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหซาเล้ง ทะเบียนอะไรเนี่ยมีทะเบียนหรือเปล่า
มี
เดี๋ยวต้องให้ FC หนึ่งบดินทร์ไปซื้อหวยกัน นี่นะครับทุกคน ทะเบียนนี้พาเราไปทำบุญกัน ทะเบียนนี้พาเราไปทำบุญแห่เทียน มันเป็นเทียนพรรษาเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราออกพรรษาแล้วเราก็แห่เทียนกันเนี่ย โอเคโอเคโอเคสบายดีมีสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
มาหาใหม่เด้อ
ครับแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ